เอ็กซ์ หนึ่งจุดศูนย์
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ ก็เปลี่ยนสถานที่นะครับมาทำคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู นะครับ ซึ่ง ผมจะได้มา ทำเกี่ยวกับ งานจักสานงานหัตถกรรมนะครับ เป็นการสานตะกร้าสี่เหลี่ยม โดยที่ไม่ได้ขึ้นโครงนะครับ คือเราจะสานขึ้น เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้โครง ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะไปดูไปชมขั้นตอนและก็วิธีการการทำงาน ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาครับเพื่อนๆพี่ๆมาดูด้วยกันนะครับ ก็เป็นการทำงานที่ เราได้ทำแบบต่อเนื่องนะครับ ก็คือ หลังจากที่ เราได้ มีการ สานนะครับ สานแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวผมจะหันประมาณอย่างนี้ดีกว่านะครับ เนาะ โอเคนะครับ เนาะ ก็คือเราไม่ได้ขึ้นโครงนะครับไม่ได้ขึ้นโครง เพราะว่า ขออนุญาตนั่งแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้ประกบตะกร้าได้นะครับ เพราะว่า ตามลักษณะการสานก็คือเราจะต้องมีการประกบ นะครับไม้นะครับ นะครับเป็นการประกบไม้ด้วย นะครับ ขออนุญาตเอาตัวนี้หลบก่อน นะครับ ก็พยายามที่จะนำเสนอนะครับ โดยการทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู นะครับ เดี๋ยวผมจะ หันมาให้ได้เห็นชัดๆนะครับ น่าจะประมาณนี้น่าจะได้นะครับ โอเคนะครับ นะครับเนี่ยนะครับ ก็น่าจะได้เห็นนะครับนะ นะครับ ถ้าเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่เห็นเนาะ การทำงานนะครับ เราก็จะ มี การสานนะครับ โดยไม่ต้องขึ้นโครงนะครับ ลักษณะก็คือเราจะต้อง นำขานะครับ วางขา เพื่อประกบให้ชิดกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต นั่งเก้าอี้นะครับ เพื่อที่จะได้สะดวกมากขึ้น นะครับ ในการทำงาน นะครับ ก็คือ มันจะขึ้นสองลงสองนะครับ กับงานที่ทำนะครับ ขึ้นสองลงสองเนาะ แล้วก็ แรกๆนี่ไม้มันจะชิดกันอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเอาน้ำก่อน เราจะต้องใช้น้ำนะครับเป็นตัว พรมนะครับเพื่อให้ ไม้ไผ่นะครับ จับ จับกันนะครับไม่ไม่ดีดนะครับ คำว่าดีดก็คือมันจะไม่อยู่ที่นะครับ มันจะออกเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่านี่นะครับ ข่มสอง นะครับ ขึ้นสองนะครับ ข่มสองขึ้นสองนะครับ ก็คือหมายถึงว่ายกสองนะครับแล้วก็ลงสอง นะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะบังมือสักเล็กน้อยนะครับ โอเคนะ นะครับ เพราะว่างานจักสานงานหัตถกรรมงานที่ทำด้วยมือ นะครับจริงๆมันต้องใช้สมาธินะครับ ใช้ความอดทนในการทำงาน นะครับเพราะว่า มัน จะต้อง ใช้ความอดทนสูงนะครับ ถ้าเราไม่อดทนนี่ งานก็จะออกมาได้ไม่ดีนะเพราะว่า งานจักสานงานหัตถกรรมนี่มันต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็มีมากมายหลายขั้นตอนด้วย นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานนี่มัน จริงๆเลยก็คือต้องมีเวลาหนึ่งแหละนะครับอยู่กับงานที่เราทำสองก็คือ ใจรักนะครับสามนี่ก็คือความอดทน เพราะว่างานจักสานนี่ ถ้าไม่อดทนจริงๆไม่ตั้งใจทำจริงๆมันก็จะยากนะครับ ยิ่งคนที่ไม่ชอบไม่มีใจรักนี่ก็จะทำไม่ได้เลย เริ่มตั้งแต่เหลาไม้นะครับคัดไม้เหลาไม้ผ่าไม้ กว่าจะได้แต่ละอย่างมานี่นะครับมันยาก นะครับผมก็เลย พยายามขึ้นคลิป วิดีโอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook อยู่นะครับ ขอบคุณ นะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณที่คอยติดตามดูทุก ช็อตทุกคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับงานที่ทำ นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ นี่เรายังต้องสานไปอีกสัก พักนะครับ จึงจะได้ มาขึ้น เป็น เขาเรียกเป็นช่องลายนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีการเว้นวรรค นะครับ ช่องไม้เอาไว้เพื่อที่จะได้ลงลวดลาย นะครับ ทุกครั้งนี้ผมจะสานแบบขึ้นโครงนะครับ แต่ พักหลังมานี่ก็คือแบบตะกร้าที่ถูก สั่งจองเข้ามานี่ก็คือมันไม่ได้ตรงตามที่ โครงกำหนดไว้ นะครับ ก็คืออาจจะเล็กกว่าใหญ่กว่า เราก็เลย ไม่ได้ใช้โครงนะครับ เพราะว่าโครงหรือว่าแบบนี้มันมีอยู่ ไม่กี่อย่างนะครับ ไม่กี่ขนาด นะครับ ไม่กี่ไซส์ นั้นก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ โดยการไม่ต้องขึ้นโครง ลักษณะข้อดีของการขึ้นโครงก็จะมีหนึ่งมันจะแม่นยำกับจุดกลาง กับช่องที่เราจะต้องใส่หูหิ้ว สองขนาด นะครับ คือข้อดี ส่วนข้อเสียนะครับก็คือ เอ่อมันจะต้องอยู่ในขนาดที่ถูกโครงกำหนดมาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถขยายขนาดหรือลดขนาดได้ มากไปกว่าในโครงนะครับ โดยเฉพาะความสูง แล้วก็ขนาดความใหญ่ นะฮะ แล้วก็ มันมันมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มันจะอยู่ในกรอบของมัน แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้โครงนะครับ ก็คือ ข้อดีก็คือ ไม่ได้ใช้โครงนี้ขนาด นะครับ ขนาดนี้แล้วมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะกำหนด ยังไงนะครับกำหนดกำหนดให้มันใหญ่ก็ได้ เล็กก็ได้นะครับ ตามแต่ที่เราต้องการ นะครับ แต่ข้อเสียก็คือจุดกลางจะไม่ค่อยแม่นยำ จุดที่เราใส่ในหิ้วนี้ก็จะไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการในการสาน ตะกร้าหรือว่างานจักสานงานหัตถกรรม นะครับ มันอาจจะ ยุ่งยากสักหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีใจชอบใจรักอยาก ทำหรือว่ามีความสนใจ อยากดูอยากชมอยากได้นะครับ มันก็จะ ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจอีก งานหนึ่งด้วยนะครับ มันเป็นงานอดิเรกได้นะครับ เป็นงานอดิเรกว่างๆแล้วก็นำมาทำใช้ เองนะครับ ใช้ในครัวเรือนได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นงานโชว์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ กับงาน จักสานงานหัตถกรรม เพียงแต่ว่า ความต้องการณปัจจุบันนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่ายุคสมัย นะครับเปลี่ยนไปนะครับความต้องการ ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือรูปทรงตะกร้าเดิมๆงานจักสานเดิมๆนี่ก็อาจจะ ถูก เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอาจจะ มี รูปแบบใหม่ๆที่เข้ามาแล้ว คนที่เขาอยากได้ เขาก็อาจจะอยากได้ในรูปแบบที่แปลกใหม่ อย่างนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือ คนทำนะครับเดี๋ยวนี้มันก็มีน้อยลงนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนคนทำก็จะมีเยอะ นะครับ เราจะสานนี่เราจะใช้ไม้นะครับจากแข็งเออจากอ่อนไปหาแข็งนะครับ เริ่มต้นด้วยอ่อนๆนะครับใช้ไม้แข็งไม่ได้นะครับถ้าขึ้นโครงถ้าขึ้นโครงเนี่ยจะได้ แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นโครงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม้อ่อน นะครับสำหรับไม้สานนะผมใช้ทั้งหมด ช่องละเก้าคู่นะครับ คู่หนึ่งก็มีอยู่สองชิ้นนะครับ อ่า สองชิ้นนะครับกับไม้แบบนี้นะครับ ช่องละเก้าคู่นะครับ ช่องละเก้าคู่ ขนาดที่กำหนดอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยววันข้างหน้าผมจะได้นำเสนอเกี่ยวกับขันโตกนะครับ งานโบราณให้ดูนะครับ วันนี้ก็มาเสนอเกี่ยวนำมานำเสนอเกี่ยวกับ ตะกร้าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถัดไปนี่ ถ้าช่องของเรามีผู้ติดตามมากขึ้นมีคนสนใจมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเป็นกำลังใจให้มากขึ้นเดี๋ยวผมจะ มานำเสนอเกี่ยวกับขันโตกนะครับ ให้ดูนะครับว่าการทำขันโตกนี้มันมี รูปแบบลักษณะยังไงแล้วก็ มีความแตกต่างกันยังไงมีกี่รูปแบบนะครับกับขันโตก ช่องนี้เป็นช่องของประสิทธิ์ชมพูนุชนะครับเป็นช่องของผู้พิการ ที่เราได้เปิดช่องขึ้นมาเอง นะครับแล้วก็เป็นช่องผู้พิการจริงๆนะครับ การถ่ายทำการทำคลิป ก็เป็นผู้พิการทำนะครับเราไม่ได้ให้คน ปกติหรือว่าคนตาดีเขาทำนะครับคือเราทำเองถ่ายทำเอง แล้วก็ไม่ได้มีการตัดต่อคลิปนะครับ ไม่ได้มีการตัดต่อไม่ได้มีการ แต่งภาพนะครับเราเอาหน้างานเป็นหลักนะครับ ถ่ายแล้วก็ลงคลิปเลยนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ กับหน้างานที่อาจจะ ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนก็คือมีเวลาผมก็ลงคลิปเลยนะครับ ไม่ได้เตรียม ไว้ก่อนนะครับ ก็คืออยู่ที่ความพร้อมผมพร้อมผมก็ลง ให้ดูเลยนะครับ ที่ต้องหันหน้าออกมาอย่างนี้เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นนะครับ เวลาสานด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ชัดเจนนะครับมันก็จะเห็นแต่เฉพาะ ด้านเดียวเนาะนี่นะครับ ก็ฝากนะครับช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจ ในการทำงานนะครับตะกร้าที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็ยังมี อยู่ สองแบบนะครับแบบทรงกลมแล้วก็แบบสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ยังมีอยู่สองแบบนะครับ แล้วก็งานถัดไปนี่ก็คือ เราจะนำเสนอเกี่ยวกับขันโตกนะครับหรือไม่ก็จะเป็น รูปร่างของไซนะครับแล้วก็รอบนะครับรอบในบางส่วนผม ได้นำเสนอไปแล้วนะครับบางคลิปวิดีโอก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับรอบรอบนี้จะมีอยู่สองชนิดนะครับ รอบจะมีรอบที่ ดักปลาแล้วก็เป็นรอบดักกบนะครับ แต่ว่า งาน ที่เป็นกระตะที่เกี่ยวกับตะกร้านะครับเราก็จะมีอยู่ สองรูปแบบเหมือนกันทรงกลมกับสี่เหลี่ยม นะครับเหมือนกัน ส่วน งานที่ ยังเป็น งานอื่นๆนะครับเป็นงานบายสี งานตกแต่งดอกไม้งานจับผ้าประดับผ้าหรือไม่ ก็เป็นงาน ที่เกี่ยวเนื่องกับ งาน ออกนอกพื้นที่นะครับที่ผู้พิการได้ไปมีส่วนร่วมเช่นงานประชาสัมพันธ์ แล้วก็งาน ที่เกี่ยวเนื่องกับงานของสังคมนะครับอันนั้น ภาพบรรยากาศต่างๆภายในงานนะครับถ้าเราได้ไปเราได้ทำเราก็จะ นำเสนอให้ได้ดูกันนะครับ เป็นแต่ละงานไป นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ ไปทำงานนอกสถานที่นะครับยังอยู่ในสถานที่อยู่เพียงแต่ว่า อาจจะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับจากที่เคยเห็น ในคลิปก่อนๆก็อีกสถานที่หนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ กำลัง นำเสนอให้ได้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะต้องทำในลักษณะอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง นะครับช่องทางในการจนถึง ขั้นตอนในการทำช่องลายนะครับ ขออนุญาตบังมือนิดนะครับมือบังหน่อยเป็นแบบนี้นะครับ ไผ่ที่ใช้นะครับ ก็เหมือนกับที่เคยนำเสนอในรอบก่อนๆว่า เราใช้ไผ่หนามเป็นหลักนะครับ เราไม่ได้ใช้ไผ่อื่นๆ เราเน้นที่ไผ่โบราณนะครับ เพราะว่ามันคงทน แล้วก็ใช้ได้นานนะครับ ใช้ได้นาน แข็งแกร่งด้วยนะครับ ไม่อ่อน เวลานำไปใช้งานนะครับ ใช้ได้จริง แล้วก็ สามสี่ ปีนะครับ อย่างน้อยนะครับ ถ้าคนรู้จักเก็บนะครับ วิธีการเก็บก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าควรจะใช้กระดาษ หนังสือพิมพ์ หรือว่าใช้กระดาษที่ มีความ ใหญ่หน่อยนะครับ มาห่อ ห่อนะครับ แล้วก็เก็บนะครับ มันจะดีนะครับ เพราะว่าออกมาในสีสัน เริ่มต้นเป็นยังไงนะครับ ตอนใหม่ๆเป็นยังไง แล้วก็นานไปก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เก็บในสถานที่ที่เหมาะนะครับ เช่นเอากระดาษห่อ แล้วก็ ควรที่จะใช้ถุงพลาสติกห่ออีกรอบหนึ่ง ใส่อีกรอบหนึ่ง หรือไม่ ถ้าไม่อยากใช้ใช้ถุงพลาสติกเราก็ไว้ในตู้นะครับ โชว์หรือว่าตู้ที่เราเก็บของนะครับ ที่ห่างจากความชื้นนะครับ มันก็จะช่วย ทำให้สภาพของตะกร้าอยู่ได้นาน แล้วก็ใช้ได้นานนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เริ่มต้นแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยเป็นกำลังใจกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกัน ส่วนคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ จะออกมาอย่างไงวะ
กลับ ปุ่ม